สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ วันนี้พี่เป้มีแนวทางตัวเลขสวยๆสำหรับใครที่เป็นคอลาวพัฒนา วันนี้พี่เป้มัดรวมเลยนะคะ กับแอดใต้ฟ้าอาจารย์แม่นบนและแอดหายใจแล้วไปต่อลุ้นๆกันนะคะวันนี้ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอให้คุณโชคดี วันนี้วันศุกร์แห่งชาติ ขอให้มีความสุขยิ่งๆขึ้นไปกับตัวเลขสวยๆ เน้นย้ำนะคะว่าคลิปนี้ทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังชอบตามไม่ชอบผ่าน ที่สำคัญที่สุดคือไม่มีใครสามารถรู้ได้ว่าตัวเลขจะออกอะไร เป็นเพียงแค่แนวทาง เป็นเพียงแค่การคิดวิเคราะห์ไปตามสูตรของแต่ละกูรูของแต่ละอาจารย์เท่านั้น ที่สำคัญที่สุดคือขอบพระคุณเจ้าของข้อมูลเป็นอย่างมากนะคะ เราจะไปกันที่แอปใต้ฟ้ากันก่อนเลยกลับมาทวงความแม่นยำนะคะ ทุกคนค่ะ ก็ให้มานะคะ สามศูนย์ สามหนึ่ง สามหก สามเก้า หนึ่งสอง และหนึ่งเก้า ที่สำคัญที่สุดคือวันนี้ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีชุดสี่ตัวให้ด้วย ชอบตามไม่ชอบผ่านนะคะ สาม หก หนึ่ง เก้า และ หนึ่ง สอง สาม หก และอีกหนึ่งชุด หนึ่ง สอง สาม เก้า อันนี้คือชุดสี่ตัว ลองดูค่ะ ลุ้นกันขำๆนะคะ ทุกคนค่ะ ตัวเลขเป็นไปได้หมดทุกตัว ตามกันมาติดๆกับอาจารย์แม่นบน ลาวพัฒนาวันนี้ให้เด่น เก้า เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ และเก้าห้า สำหรับใครที่ยังชื่นชอบอาจารย์แม่นบนอยู่นะทุกคนค่ะ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดเป็นธรรมดาไม่มีใครสามารถรู้ได้ว่ามันจะออกอะไรเนาะ และเราจะไปกันต่อที่แอดหายใจแล้วไปต่อถือว่าเป็นอีกหนึ่งกูรูที่กำลังมาแรงมากนะตอนนี้มีชุดอัดหนัก สามเก้า สามสอง ชุดเน้นๆ สามหนึ่ง สามสี่ แปดสอง แปดสี่ เก้าศูนย์ เก้าห้า ขอให้โชคดีทุกๆคนอ่าทุกคนค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครจากพี่เป้ ขอบพระคุณมากๆนะคะ สำหรับคลิปนี้อย่าลืมนะคะ คอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปด้วย ขอบพระคุณค่ะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ